มาถึงอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อวานนี้ มันมีการสรุปเรื่องนิรโทษกรรม
ค่ะ
ซึ่งนายนิกรจำนงเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ประธานคือใครชูศักดิ์สิรินิลจากเพื่อไทย
ค่ะ
นิกรจำนงเป็นแค่เลขานะครับ
ค่ะ
แต่มาเป็นตัวแทนในการแถลงผลการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการชุดนี้ก่อนจะนำเสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรขั้นต่อไป
ค่ะ
นิกรจำนงบอกว่าในรายงานจะมีรายละเอียดการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญซึ่งสามารถสรุปผลการพิจารณาศึกษาและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการได้ดังนี้ หนึ่ง ช่วงเวลาในการนิรโทษกรรม ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน
อือฮึ
สอง ประเด็นที่ควรได้รับการนิรโทษกรรมมีทั้งคดีหลักคดีรองและคดีที่มีความอ่อนไหว ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วเห็นว่าเนื่องจากมีความขัดแย้งครอบคลุมช่วงระยะเวลาที่ยาวนาน ทำให้มีข้อมูลสถิติคดีที่ต้องนำมาพิจารณา นี่แกก็บอกว่าโอ้ พอไปดูคดีแล้วเนี่ยมีรายละเอียดที่จะต้องนำมาพิจารณาเยอะแยะไปหมดเลย
อือฮึ
ซึ่งคณะกรรมาธิการเห็นแล้วว่า ความขัดแย้งครอบคลุมช่วงเวลายาวนาน คดีที่ต้องพิจารณาเยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมคณะกรรมาธิการวิสามัญจึงเห็นควรว่าให้แยกคดีออกเป็นคดีหลักคดีรองและคดีที่อ่อนไหว
ค่ะ
ทั้งนี้คดีที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยตรงเป็นการกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมือง คดีรองอันนั้นคือคดีหลักนะ
อืมอืม
คดีหลักที่เขาจะนิรโทษกรรมต้องชัดเจนว่า เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยตรง เป็นการกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมือง ส่วนคดีรองคือคดีที่พ่วงมา จากการชุมนุมทางการเมืองนั้น หรือเป็นคดีความผิดเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่าลหุโทษ อย่างไรก็ตามการพิจารณาคดีรองต้องพิจารณาด้วยว่าเป็นการกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองหรือไม่ ส่วนคดีที่มีความอ่อนไหวคือคดีที่ยังเป็นข้อขัดแย้งถกเถียงในสังคมอยู่ สาม รูปแบบและกระบวนการในการนิรโทษกรรมหรือการนิรโทษกรรมโดยใช้รูปแบบผสมผสาน สี่ ควรกำหนดนิยามของคำว่าการกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองให้ชัด ซึ่งความซึ่งหมายความว่าการกระทำที่มีพื้นฐานมาจากความคิดที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองหรือต้องการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งหรือความไม่สงบทางการเมือง ห้า ควรกำหนดขอบเขตของการนิรโทษกรรม หก ข้อดีข้อเสียของการนิรโทษกรรมหรือไม่นิรโทษกรรมในคดีหลักคดีรองและคดีที่มีความอ่อนไหว เจ็ด ความเห็นของกรรมาธิการเกี่ยวกับคดีที่มีความอ่อนไหวก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบและหนึ่งร้อยสิบสอง กรรมาธิการได้พิจารณาในประเด็นการนิรโทษกรรมหรือไม่นิรโทษกรรม ซึ่งก็คือความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ อย่างไรก็ตาม มีการแสดงความเห็นเป็นสามแนวทางคือไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีที่มีความอ่อนไหว สอง เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีที่มีความอ่อนไหวแต่ต้องมีเงื่อนไข ซึ่งกรรมาธิการที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ได้เสนอเงื่อนไขในการนิรโทษกรรมที่มีความอ่อนไหวตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ของกรรมาธิการและที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการที่เห็นด้วย ให้มีเงื่อนไขกำกับ
ค่ะ
สาม เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมที่มีความอ่อนไหวแต่ไม่ต้องนิไม่ต้องมีเงื่อนไขเลย นิรโทษไปเลย
อืม
แปด อำนวยความยุติธรรมโดยกลไกตามกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบัน และ เก้า บัญชีท้ายร่างพระราชบัญญัติระบุความผิดตามกฎหมาย ยี่สิบห้า ฉบับโดยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา สิบสี่ ฐานความผิด ห้าสิบแปด มาตรา โดยข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คณะรัฐมนตรีควรพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อนำไปเป็นแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยเร็วที่สุดพร้อมทั้งออกนโยบายมาตรการที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมและแจ้งผลของการพิจารณาหรือการปฏิบัติตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญมาอย่างที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรจากนั้นให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรแจ้งผลดังกล่าวไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญทั้ง สามสิบห้า คณะเพื่อติดตามผลการปฏิบัติตามมติของสภาต่อไป สอง ข้อมูลสถิติคดีจากหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะบางประการของกลุ่มชุมนุมทำให้สามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาประกอบการพิจารณาได้ว่าคดีใดเป็นคดีที่เป็นการกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองและข้อมูลที่ควรใช้เป็นหลักในการพิจารณาคือข้อมูลของสำนักงานศาลยุติธรรมเนื่องจากเป็นข้อมูลที่มีการรวบรวมสถิติไว้อย่างเป็นระบบมีความชัดเจนพอสมควรและได้มีการฟ้องร้องเป็นคดีแล้วอย่างไรก็ตามยังสมควรต้องสืบค้นจำนวนผู้กระทำความผิดในแต่ละฐานความผิดมาประกอบการพิจารณาด้วย สาม ฐานความผิดนั้นมีความยึดโยงกับการนิรโทษอย่างมีนัยสำคัญกล่าวคือฐานความผิดนั้นสามารถเป็นกรอบในการพิจารณาว่าฐานความผิดใดที่มีผลสืบเนื่องมาจากแรงจูงใจทางการเมืองซึ่งจะเป็นแนวทางในการพิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรมหรือการดำเนินการอื่นใดและประเด็นฐานความผิดเกี่ยวกับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นยังคงเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวอยู่ สี่ แม้โดยหลักการเห็นว่าไม่ควรนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิดตามมาตรา สองแปดแปด และ สองแปดเก้า แต่อย่างไรก็ดีมีความกังวลว่าการจะนิรโทษกรรมคดีใดไม่ควรพิจารณาจากข้อหาเพียงอย่างเดียวเพราะอาจมีคดีที่ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ปกติหรือถูกกลั่นแกล้งว่ากระทำความผิดตามมาตราดังกล่าวกล่าวคือผู้ถูกดำเนินคดีไม่มีเจตนาไม่ได้กระทำความผิดหรือไม่มีผู้เสียชีวิตจริงในกรณีนี้ก็ควรให้มีการสืบพยานเพื่อให้ทราบว่าผู้ถูกดำเนินคดีเป็นผู้กระทำผิดจริงหรือไม่ถ้าผู้ถูกดำเนินคดีไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดก็ควรให้สิทธิ์เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการนิรโทษกรรมเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการอำนวยความยุติธรรม ห้า สภาผู้แทนราษฎรควรมีข้อสังเกตไปยังคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารว่าในระหว่างที่ยังไม่มีการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสมควรที่คณะรัฐมนตรีจะกำหนดนโยบายให้แก่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมดำเนินการตามกลไกของกฎหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบเพื่อเป็นการอำนวยความยุติธรรมตามแนวทางที่กรรมาธิการวิสามัญเสนอและ หก การกำหนดให้ผู้รับนิรโทษกรรมได้รับสิทธิที่ต้องสูญเสียไปโดยผลของคำพิพากษากลับคืนมาสามารถกระทำได้โดยต้องกำหนดไว้ในกฎหมายอย่างชัดแจ้งว่าจะคืนสิทธิ์ใดบ้างและเมื่อการนิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นนี้มุ่งหมายในการคลี่คลายประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองดังนั้นควรคืนสิทธิ์ทางการเมืองให้แก่ผู้ที่ได้รับนิรโทษกรรมด้วย นี่คือภาพรวมๆที่เลขากรรมาธิการชุดนี้มาแถลงครับ
ค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจคือกรรมาธิการเนี่ยมี สามสิบสี่ คน
ครับ
เรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ย แบบไม่เอาเลยอ่ะหนึ่งหนึ่งสองมารวมด้วยเนี่ยมีสิบสาม
อืม
คน
ครับ
แบบเอาด้วย นิรโทษกรรมต้องรวมหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วย
อืม
มี สาม คน
ครับ
ส่วนแบบนิรโทษก็ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขนะ อย่าทำผิดซ้ำอีกนะ
อืม
เธอต้องกลับตัวกลับใจสังคมยังให้อภัยนะไอ้ตรงนี้มี สิบสอง คน
ครับ
อ่า
ซึ่งถ้าเอาไอ้เบอร์สองกับเบอร์สามรวมกันมันสิบห้าไง
ชนะไง
ชนะ
ชนะไง แต่เดี๋ยวต้องไปดูในสภาอีกทีนึงว่าสสในสภาจะว่าเยี่ยงไร
อืม แต่กรรมาธิการมันไม่ได้มีอำนาจโหวตนะเออมันต้องเป็นสภาผู้แทนราษฎรเขาโหวตกัน
ถูก ก็เขินๆอยู่ไง จะ
อ่า
จะแบบช่วยทั้งหมดจะก็กระไรอยู่